สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับนานานักตกปลาท่านครับ วันนี้ก็จะพามาตกปลา สวายครับ มาตกปลาสวายคลองส่งน้ำครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เดี๋ยวมาจะมาเตรียมชุด ตกกันนะครับ มาดูครับขั้นตอนวิธีทำผมทำยังไงครับ อันดับแรกขนมปังครับ เนี่ยครับผมมาตกไม้แรกผมจะใส่เยอะหน่อยนะครับ มันจะได้อยู่ได้นานหน่อยครับ ใส่ประมาณเกือบสองแผ่นครับ นี่ครับ ตัดเป็นชิ้นครับ เนี่ยครับเส้นหนึ่งตัดให้ได้สี่อันครับ แผ่นหนึ่งตัดให้ได้สี่เส้นครับ เพราะว่าน้ำน้ำไหลไม่แรงครับ น้ำไหลค่อนข้างที่จะเบาครับ มีแต่คนบ้าครับมาตก นานาท่านอื่นเขาเลิกมาตกกันแล้วผมก็ยังมาตกอยู่ครับ กลางวันผมไม่ว่างครับผมว่างกลางคืนผมก็เลยมากลางคืนครับ นี่ครับอันดับแรกสิ่งที่เราต้องมีครับ เข็มครับ เข็มมาร้อยขนมปังครับ เนี่ยครับ เราบีบตรงกลางครับเนี่ยเราบีบมันตรงกลางปุ๊บเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้ครับเนี่ยตรงบีบเราให้เราเข็มแทงไปตรงที่ตรงที่เราบีบครับ เนี่ยครับ ตรงที่เราบีบนะครับ นะครับบีบแทงครับ บีบแล้วก็แทงครับ นะครับ ทำไปเรื่อยๆครับ จะใส่ยาวใส่สั้นก็แล้วแต่ครับ ผม ถ้าน้ำแรงๆผมก็ใส่แค่แผ่นเดียว อันนี้น้ำนิ่งผมก็จะใส่เยอะหน่อยครับเพื่อให้มันอยู่ได้นานๆครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยครับ ใส่ไปเลยครับ เอาตามที่เราพอใจครับขนมปังมีมากมีน้อยครับ ถ้าใครมีแป้งพิซซ่าก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับเอาแป้งพิซซ่ามาตัดตัดตัดแล้วก็เสียบเลยครับ นี่ครับ ตัวเบ็ดของผมจะเป็น ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ตัวเบ็ดผมประมาณเบอร์แปดถึงเบอร์เก้าครับจำไม่ได้ครับประมาณเบอร์แปดเบอร์เก้านี่ครับ ผมก็จะมา ใส่แบบนี้ครับ ตัวเบ็ดผมนะใส่นี้ผมก็จะห่อหุ้ม ครับ ห่อหุ้มไปเลยครับตัวเบ็ด สายชิ่งหน้าผมก็จะยาวอยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบถึงเมตรสี่สิบครับแล้วแต่ครับไล่ระยะเอาครับ ผมใส่สามสี่ตกสี่คันครับวันนี้ผมใส่ระยะไม่เท่ากันสักคันครับบางอันก็เมตรหนึ่งบางอันก็เมตรยี่บางอันก็เมตร สามเมตรสี่ครับนี่ครับ ประมาณร้อยครับ ร้อยลงไปครับ นี่ครับ พอร้อยเสร็จหน้าตาออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ แล้วเอามือกำครับ กำให้แน่นครับ กำครับ ตรง ตรงไอ้ ตรงปลายตรงอันเนี้ยไม่ต้องกำแน่นมากครับกำแน่นแต่ตรงข้างบนนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็น หัวเชื้อเนี่ยครับที่ผมว่าครับมีซอสหอยซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอส ภูเขาทองซอสฝาเขียวครับ เนี่ยครับ เนี่ย แล้วก็เอามาจุ่มนะครับ สูตรใครสูตรมันครับถ้าใครยังไม่มีสูตรลองเอาสูตรผมไปทำกันได้ครับ นี่ครับ เทใส่ฝาดีกว่าครับ นี่ครับ ผมก็จะมา จุ่มๆครับ จุ่ม ทั่วครับ นี่ครับ หวังว่าคงจะเห็นกันนะครับนะครับจุ่มหัวเชื้อแล้วก็เป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไปตกเลยครับเป็นไม้แรกครับ เดี๋ยวรอดูชมผลงานครับเผื่อมีผลงานให้ชมครับจะได้หรือไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำก็ไม่ไหลแล้วครับเริ่มไม่มีใครมาตกแล้วมีผมคนเดียวครับที่มาตกครับ รอชมนะครับ นี่ครับ แต้มแรกมากนะครับโมเดลไทยครับ เป็นสวายแว่นครับ นี่ครับ ใส่ประมาณเจ็ดแปดขีดครับ ผมบอกเลยครับว่าสูตรผมโมเดมั่วครับ ขอมีโตครับมีโตเป็นโดนแน่นอนครับสูตรผมนี่ครับ สวายครับประมาณเจ็ดแปดขีดครับเกือบถึงโลนะครับ สวายแว่นครับ นี่ครับผลงานครับ โมเดลสูตรมั่วๆด้วยครับมีโตเป็นโดนครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มยี่สิบห้านะครับ ครับห้าทุ่มยี่สิบห้าครับ ห้าทุ่มยี่สิบห้าครับ ผมก็ได้มานะครับหนึ่งแต้มครับเป็นสวายแว่นครับ นี่ก็บ่แห้วแล้วครับ ยังดีครับดีกว่าแห้วครับ สูตรผมก็ ขนมปังลอยมาไล่ครับ หัวเชื้อซอสหอยคือเก่านะครับ สูตรเด็ดครับ ผมก็สิเก็บของเตรียมตัวกลับครับตีลงไปไม้สุดท้ายครับ เดี๋ยวเที่ยงคืนผมก็สิกลับแล้วครับ เตรียมตัวเก็บของครับ ผมตีลงเป็นไม้สุดท้ายนะครับ ก็ครับมาไม้สุดท้ายเขาจะมีผลงานมั้งครับ สำหรับคืนนี้ก็จังไดก็บ่แห้วแล้วครับ อย่างน้อยก็ได้ปลาสวายแว่นไปมกใส่หน่อไม้นะครับ สูตรผมผมบอกแล้วว่า ดีดีครับสูตรผมลองเฮ็ดตามมึงได้ครับ สูตรหมูหมูครับมีตัวเป็นโดนครับ แล้วรอเบิ่งอีกครับครึ่งชั่วโมงครับเที่ยงคืนกลับบ้านครับยุงกำลังออกครับ กลางคืนยุงมีครับคันคันมีลมยุงก็บ่ค่อยมีครับ ถ้าบ่มีลมยุงก็สิมีครับ ยุงลมกำลังเริ่มนิ่งครับยุงก็กำลังเริ่มมาครับ มื้อนี้ก็มีผมมาตกอยู่ผู้เดียวเลยครับ ผมมาทั้งคลองนี่นะมีผมอยู่ผู้เดียวผมมาคืน เรามื้ออื่นสิมาใหม่ครับน้ำมันนิ่งนะมื้ออื่นสิลองมาตกเป็นทุ่นลอยมั้งครับมื้อนี้มาตกเป็น ลอยไว้มื้ออื่นมาตกเป็นทุ่นลอยลองดูครับ เรือปลากินลอยครับ เดี๋ยวรอชมครับว่าไม้สุดท้ายเขาจะมีโตหรือบ่ครับ ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ผมก็ บ่แห้วเด้อครับ ผมก็เก็บของเดียวเรียบร้อยหมดแล้วครับเป็นเวลาเที่ยงคืนครับ เที่ยงคืนพอดีครับ ผมก็สิกลับบ้านนะครับ ผมได้มาเป็น หนึ่งแต้มครับสวายแว้นครับ นี่ครับเราจะไปหมกหน่อไม้ครับ แซ่บครับเหมือนเฮ็ดหมกหน่อไม้แซ่บครับตัวบ่ใหญ่บ่ค่อยมันครับแซ่บครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเก๋ฟิชชิ่งแชนแนลครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ผู้เดียวเด้อครับเด้อผู้เดียวครับบ่มีไผครับบ่ถ่ายติดไผคือสิบ่ถูกฟ้องแล้วมั้งครับ